เคยได้ยินมาว่า ดอยผาสามเหลี่ยมสามารถเดินขึ้นได้จากหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ผมก็เพิ่งรู้ว่าหมู่บ้านป่าโหลก็สามารถขึ้นดอยผาสามเหลี่ยมได้เหมือนกัน โดยการขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเดินต่ออีก 20 นาที
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกคนเดินหาเห็ด เขากินได้ ยัง ไม่ถึงอีก โรยกับข้าวต้มเหรอ
เลยกับข้าวต้ม ขิงซอย
อากาศเย็นๆข้าวต้มตอนเช้านะ
หมอกสวยนะเช้าเนี่ยเนาะ
สวยมากครับ ข้าวต้มตอนเช้าครับพี่น้อง ยอด
กินอิ่มอิ่มอิ่มนะเยอะแยะ เพราะเดี๋ยวเดินทางจะเหนื่อย
นี่น้องล่าเจ้าของที่
ครับ
ลานกางเต็นท์ข้างล่างครับ
ไม่ได้เจ้าของเป็นเจ้าแล้ว
เขามี
<laughs>
พี่น้องกันหลายคน
พี่น้องกันหลายคน
ครับ
ซึ่งเราจะขึ้นผาสามเหลี่ยมกันนะครับ สมาชิก
เติมพลังก่อน
เติมพลัง ด้วย กาแฟและ ขนมปังปิ้งนี่ ขับขึ้นดอย แต่เราก็ลืมถามเขาว่าระยะทางในการขับรถนี่มันเท่าไหร่ นะแต่เราขับไปเรื่อยครับดูสองข้างทาง เป็นวิวหมอกนะตอนนี้หมอกเยอะมากโคตรสวย เย้ หมอกแบบโอ้โหทางขึ้น สวยมากครับ หมอกเต็มเลย โอ้สวยมาก โอ้ ทางดุเดือดมากครับทุกคน โอ้แต่นี่สวยมากเลย เยี่ย โอ้ เป็นต้นสนนะ ขับผ่านต้นสนแบบโอ้โห ดีอะ หายเหนื่อยอะทุกคน ตอนนี้จอดพักก่อน โอ้ ถนนคือ เอาเรื่องมากครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่ธรรมดานะการขับขึ้นมา ผาสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็ด้วยฝนมันตกด้วยแหละทางมันลื่นแล้วแบบทางดินทางหินมีครบทุกรูปแบบ นะครับ โอเคพักก่อน แต่สิ่งที่มันได้ครับทุกคนก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับโอ้โหดูดิ วิวทิวทัศน์ หมอกช่วง9 โมงเช้า นะตอนนี้เหลือ2โค้งครับ โค้งซ้ายกับโค้งขวานะ <laughs> ไปลุยต่อครับ ตอนนี้คือเราอยู่ท่ามกลางต้นสนนะแล้วก็ หมอกนี่ฟุ้งกระจายสวยมากๆเลยครับทุกคน นี่ขนาด9 โมงจะ10 โมงแล้วนะ โอ้โห ยังแจ่มอะ
ช่วงเวลานั้นผมก็ได้แต่คิดนะครับว่าการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์จากหมู่บ้านป่าโหลขึ้นผาสามเหลี่ยมเนี่ยคงจะสบายๆไม่ต้องเดินที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่หารู้ไหมว่าเส้นทางที่ขับขึ้นมาเนี่ยก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะแล้วทางค่อนข้างที่จะลำบากฝนก็ตกทางก็ลื่นผมต้องคอยระมัดระวังขับช้าๆไปเรื่อยๆ พอผ่านเส้นทางที่ลำบากมาได้ก็ได้มาเจอกับบรรยากาศที่ซ่อนเร้นความสวยงามก่อนจะถึงปลายทางทำให้ผมได้ชื่นชมให้ธรรมชาติยามเช้าหิวใจ
ไปครับทุกคน คือ พี่เขาแนะนำว่าให้จอดตรงแยกตรงนี้แหละ แล้วก็เดินขึ้นไป นะ ก็ไม่รู้ว่า ขึ้นไปสูงแค่ไหนก็แต่เห็นอัดกันขึ้นไปหนักอยู่นะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ แล้วก็ เดินขึ้นเขาครับ ไม่รู้ว่ากี่นาที แล้วทางคือ หมอกฟุ้ง ไป โอ้ มันคือเห็ดอะไรครับพี่
เห็ดแดงครับผม
เห็ดแดง โอ้ ก็ว่าอยู่ว่าเดินหาอะไรกันอยู่ <laughs> เดินหาเห็ด <laughs> โอ้โห เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกคนเดินหาเห็ด สุดยอด นี่โอ้ เห็ดแดงใช่ไหม นี่ เราก็กินได้ โอ้ ไอ้ที่บานๆนี่คือไม่ได้แล้ว เห็ดข่า
แต่เขาไม่นิยม
อ๋อ ครับ
อร่อยมากเลยเนี่ย
สุดยอด ส่วนฝั่ง พี่เอกก็ <laughs> ขึ้นมาก่อนใครนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ขึ้นมาเก็บเห็ด <laughs> โอ้โหแล้วดูเขาเก็บดิ เขาเก็บได้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้
ถ้าขึ้นไปสวนอย่างอื่นไม่เคยก็ไม่กินกัน
เอามันแดงๆจะแต่ไอ้นี่มันหมักให้ลำ
อ๋อต้อง
โอ้
ยอดเลยนะ
อ๋ออย่างนี้ได้ไหม
ได้ปะครับ สีแดง ได้ครับ
เอาอย่างนี้ได้เนาะโอเค เอาละซอยเพิ่นเก็บเห็ดแล้วบัดนี้
นี่ของอร่อยเลยเนี่ย
<laughs> โอ้
โอ้ดงมาเลยเนี่ย โชคดีวันเนี้ย
ขึ้นมาเก็บเห็ด
ตั้งแต่นี่ร้าน
จริงๆแล้ว
นึ่งกับน้ำพริกก็ได้ตำน้ำพริกก็ได้
ครับ จริงๆแล้วผาสามเหลี่ยมไม่มีความตั้งใจมานะครับ พวกเรามาเก็บเห็ด
แต่เฮ้ยดีนี่เอาแบบแดงๆเลย แต่วันนี้คนละยี่ห้อ
มาปึ๊บ โอ้ติดข้างล่าง โอเค เลิกการไม่เสียเวลา โอ้เต็มกลวยแล้วเลย แต่ว่า
โอ้ชาวบ้านมาขอพรเหรอครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในการงานเขาก็เหมือนมีพิธีกรรมละหูนะ
ครับ
มาขอ พอสำเร็จเขาก็มาถวายหัวหมูอะไร
อ๋อ อ๋อคือตรงนี้เลย
แล้วนั่นสวยดอกที่เห็นนะ
โอเคครับ
เมื่อกี้ผมก็ขนมถวายแล้ว
ครับ
ใช่ใบไม้มันเหมือน ขนม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โอ้โห สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนั่นนี่ทางตรงนี้ ครับค่อยไป ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ ขาลงนี่สิ ไป Yeah. ฮู้ฮู้ ยังไม่ถึงอีก ดูดิ มองจากข้างบนลงมาข้างล่าง นี่คือยังไม่ถึงนะทุกคน มันสวยมากอะ สวยจริงๆครับ แต่ยังไม่ถึง ไปต่อไปต่อ ถึงหรือยังครับ โอ้โห ทุกคน มายอดแล้วแหละ เหลืออีกนิดนึง โอ้ สุดยอดเลยพี่ เอาเรื่อง โอ้ มาถึงแล้ว ผาสามเหลี่ยม เอ้ <laughs> โอ้ยสุดสิมาหอด เล่นเอาเมียเลยครับพี่ดองเอ้ย โอเคครับ มาถึงแล้วผาสามเหลี่ยม
สายหมอกที่ปกคลุมทำให้วิสัยทัศน์ในการมองน้อยลงทำให้ไม่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของยอดดอยผาสามเหลี่ยมได้แต่ผมก็คิดว่าถ้าฟ้าเปิดวิวที่เนี่ยน่าจะสวยน่าดูและผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่นี่โดนค้นพบโดยวัยรุ่นชาวลาหูที่มีจิตใจรักการเดินทาง ชอบผจญภัยและก็มีความคิดที่อยากจะพัฒนาหมู่บ้านอยากให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆทำให้เขา ค้นพบสถานที่แห่งนี้แล้วณปัจจุบันก็ยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสกับบรรยากาศแห่งนี้ดอยผาสามเหลี่ยม